สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 276 ในตอนที่ 276 วันนี้ก็เป็นเรื่องยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าขอแบ่งสินสมรสได้ไหมคะถ้าภรรยาต้องการใช้สินสมรสบ้างมีสิทธิ์ไหมคะก็เป็นคำถามจากแฟนคลับสืบเนื่องมาจากว่า ตัวสามีนะครับได้ย้ายทะเบียนบ้านออกไปจากภรรยาไปอยู่ต่างจังหวัดนะครับ และ มีที่ดินอยู่หนึ่งแปลงนะครับซึ่งใส่ชื่อสามีไว้ เพียงผู้เดียวหลังทะเบียนสมรสนะครับ ถ้าภรรยาจะถามทนายว่านะครับหากต้องการขอใช้ที่ดินแปลงนี้บ้างในฐานะสินสมรสจะใช้ได้ไหมแน่นอนครับหากภรรยาต้องการที่จะ ปลูกพืชผล หรือทำไร่ทำนาในที่ดินแปลงดังกล่าวที่เป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ แน่นอนภรรยาย่อมมีสิทธิที่จะใช้ที่ดินแปลงนี้ได้ ถ้าหากไม่ใช่เป็นนิติกรรม ที่กฎหมายห้ามทำนิติกรรมที่กฎหมายห้ามทำ คืออะไรเช่นนะครับการขายสินสมรสการขายฝากการจำนองนะครับกฎหมายในมาตรา 1476 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เขาบอกว่าการจะทำดังกล่าวนะ จะต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับหรือการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์เกิน3ปีนะครับการให้กู้ยืมเงินหรือการให้ที่ดินกับบุคคลภายนอกอย่างนี้นะครับ จะต้องมีนะครับความยินยอมของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับดังนั้นครับการประกอบอาชีพ การทำไร่ทำนาลงในที่ดินนะครับการทำสวนการ ให้เช่าที่ไม่เกิน3ปีนะครับเป็นกรณีที่ภรรยาซึ่งเป็นคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งสามารถกระทำได้นะครับไม่จำต้องรับความยินยอมจากคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งดังนั้น ต่อมาภายหลังสามีจะมาฟ้องภรรยาว่า เอาที่ดินไปทำนาไปทำไร่โดยไม่รับความยินยอมไม่ได้นะครับ เพราะกรณีดังกล่าวกฎหมายไม่ได้ห้ามตัวภรรยานะครับ ซึ่งนะครับ เสริมอีกนิดนึงครับ ก็ถ้าเป็นที่ดินแล้วมีชื่อสามีอยู่เพียงผู้เดียวนะครับ กรณีนี้เนี่ย หากยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าเนี่ยจะขอแบ่งเลยได้ไหมคำตอบก็คือนะครับไม่ได้ เพราะในมาตรา 1500 นะครับ33นะครับ เขาบอกว่าการแบ่งสินสมรสเนี่ย จะต้องมีการหย่าด้วยนะครับ เขาบอกว่าเมื่อหย่ากันแล้วให้แบ่งสินสมรสให้ชายและหญิง ได้ส่วนเท่ากันนั่นหมายความว่า จะแบ่งสินสมรสได้ก็ต่อเมื่อต้องหย่าแล้วเท่านั้นเพราะความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาจะสิ้นสุดลงเมื่อมีการจดทะเบียนหย่านะครับกฎหมายจึงให้แบ่งเฉพาะมีการหย่าถ้าไม่เข้าเหตุหย่าไม่มีเหตุหย่าเช่นไม่มีชู้ไม่มีการทำร้ายร่างกายไม่ละทิ้งร้างเกิน1ปีนะครับอย่างนี้ก็ไม่เข้าเหตุหย่าก็คือแบ่งไม่ได้แต่ถามว่าถ้าขอลงชื่อในสินสมรสได้ไหม คำตอบก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1475 ก็คือนะครับ ถ้าสินสมรสใดเป็นจำพวกที่ระบุไว้ในมาตรา 456 หรือที่อีกมีเอกสารเป็นสำคัญ 456 ก็คือพวกที่ดินนะครับ สามีหรือภรรยาจะร้องขอให้ลงชื่อตนเป็นเจ้าของรวมกันในเอกสารนั้นก็ได้นะครับ อันนี้เปิดช่องให้ลงชื่อเป็นเจ้าของรวมกันในเอกสารนั้นก็ได้นะครับ ก็จบในตอนที่ 276 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ